วันนี้เราพาไปลองของต่างเมืองกันดีกว่า เยอะแยะไปเลย เราได้มาจาก Shopee เองนะทุกคน บางอย่างดูคุ้นตา บางอย่างดูแปลกตา ก็เลยอยากจะลองมาจัดสักครั้ง นี่คือ prop นะทุกคน ข้าวสวยนั่นเอง ชิ้นแรกในออเดอร์เขาเขียนเต้าหู้ราทุกคน ไม่แน่ใจว่าเป็นลาขาวๆหรือเปล่า แล้วเอามาปรุงรสเอา คราวนี้เรามาลองกันดีกว่า กลิ่นเขาแอบแรงนะทุกคน แรงมาก และสีสันก็ดูน่ากินเหมือนกันนะ สะดุดตาเชียว คือจะบอกยังไงเดียถ้านี่คือรสชาติของมันจริงๆอะเราอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่กับมันอะคือมันออกเผ็ดๆ เค็มๆอะเด่นเรื่องเค็มเลย ก็เลยต้องใช้ข้าวสวยเป็นตัวช่วย แต่ความชอบคนเราก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ใครชอบก็ไม่ผิดจ้า ส่วนเราอาจจะเฉยๆ แต่ก็กินได้นะ ตัวต่อมาเป็นเต้าหู้เหม็นฉางซา คือถ้าในหนังจีนดังๆอะเต้าหู้เหม็นคือใช่เลยอะอยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่กลิ่นเขามันจะออกเหมือนมาล่านะทุกคน นี่ใช่เต้าหู้ใช่ไหม ดำเหมือนทานเลย แต่น่าลองดูนะ เฮ้ย อร่อยนะทุกคน คือรสชาติมาล่ามันทำให้เต้าหู้อร่อยไปเลยอะกินกับข้าวคือฟินเลยอะฟินแบบไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าเราหิวก็ไม่แน่ใจนะทุกคน <laughs> เมนูนี้คือชอบเลย อาจจะมีสั่งอีกในอนาคต ส่วนอันนี้เป็นหอยมาล่านะคะทุกคน จำได้ว่าเมนูนี้คืออยู่ในคลิป TikTok ที่ดังๆอะที่มันเป็นร้านขายของชำอะค่ะทุกคน หอยก็จะออกสีขาวๆเนาะ คล้ายๆหอยโข่งหอยขมบ้านเรานั่นแหละ ส่วนความเผ็ดของมาล่า มันทำให้เรานึกถึงแกงคั่วหอยขมมาทุกคน คล้ายกันเลยอะแต่พอกินไปกินไปเริ่มรู้สึกแสบปากคือมาล่าชัดๆละ อันนี้เป็นอีกรสหนึ่งค่ะทุกคน ก็หน้าตาก็จะคล้ายๆกันเนาะ ก็นี่แหละ <laughs> ใช้ส้อมแงะ จริงมีไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นจะดีเนาะ ช่วยได้เยอะเลย รสชาติก็จะคล้ายๆเจ้าห่อสีเหลืองนะคะ แต่เผ็ดน้อยกว่า ต่อมาน่าจะคุ้นตากัน เจ้ากระเทียมดองสีเขียวนั่นเอง อันนี้เราใช้เต้าหู้เหม็นมาเป็น prop นะคะทุกคน ดูว่ามันจะเข้ากันไหม นี่ก็คือหน้าตาเขานะคะทุกคน มันคือกระเทียมที่สีออกเขียวๆ มาลองกันดีกว่า คือมันก็อร่อยนะทุกคน มันเหมือนกระเทียมโทนดอง มันเหมือนกระเทียมดองอะทุกคน จะมีกลิ่นกระเทียมแล้วก็หวานๆหน่อยๆ กินกับข้าวใส่กับแบบนี้คือเพลินไปเลยอะค่ะ ภาพรวมสำหรับวันนี้คือโอเคเลยค่ะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบาย